ไม่ได้นะ ฉันไม่ให้พวกคุณไปไหนทั้งนั้น เอามานี่
หยุดบ้าสักทีเถอะป้า
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ไอ้ป้านี่สิคะจะมาขโมยกระเป๋าของฉันอะ
ไม่จริงนะคะคุณเฟอร์เขาสองคนน่ะสลับ QR code ของทางร้านเราค่ะ
ว่าไงนะ
ผมเอาตัวนี้แหละครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาตัวใหม่ให้นะคะ คุณลูกค้าคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
งั้นฉันเอาตัวนี้แหละค่ะ
ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าจะจ่ายเงินสดหรือสแกนดีคะ
สแกนจ่ายครับ
ทั้งหมด 3,900 บาทค่ะ สแกนได้ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะใส่ถุงให้นะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้า
นี่ครับ เรียบร้อยครับ ไปกันเถอะที่รัก
นี่เดี๋ยวคุณคอยดูเลยนะฉันเนี่ยแอบสลับป้าย QR code เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วพอมีลูกค้าเข้ามาซื้อเสื้อผ้า <laughs> เงินก็จะโอนเข้าบัญชีของฉันได้ไงล่ะ
ที่รักของผมเนี่ยเก่งสุดๆไปเลยแหละครับ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
พวกคุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
อะไรของป้าเนี่ย
สิ่งที่พวกคุณทำอ่ะ ฉันเห็นหมดแล้ว
อะไรเห็นอะไร
ก็ฉันเห็นว่าคุณสลับ QR code กับทางร้านยังไงล่ะ
โอ้ยนี่ป้าแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ยสายตาผ้ามัวหรือเปล่าจะมาพูดมั่วๆแถวนี้นะ
ฉันเห็นจริงๆ ฉันเห็นเต็มสองตาเลยแหละ
จะเสียเวลาคุยกับป้าแก่ๆเลยกลับกันเถอะ
ไม่ได้นะ ฉันไม่ให้พวกคุณไปไหนทั้งนั้น เอามานี่ ฉันจะเปิดดู
ฉันบอกให้ไป
หยุดบ้าสักทีเถอะป้า
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ไอ้ป้านี่สิคะจะมาขโมยกระเป๋าของฉันอะ
ใช่ครับคุณรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาจับยายป้านี่ไปได้เลยหัวขโมย
ไม่จริงนะคะคุณเฟอร์เขาสองคนน่ะสลับ QR code ของทางร้านเราค่ะ
ว่าไงนะ
ฉันเห็นจริงๆนะคะ
ป้าอย่ามากล่าวหาพวกฉันนะป้าไม่มีหลักฐานอะป้าพูดแบบเนี้ยฉันสามารถฟ้องหมิ่นประมาทได้เลยนะนี่แล้วป้ารู้ไหมว่าแฟนของฉันเนี่ยเขาเป็นใครแฟนฉันเนี่ยเขาเป็นเจ้าของโครงการแล้วตึกทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของเขาหมดเลยจ้าแฟนฉันอะสามารถสั่งปิดร้านนี้เลยแหละถ้าป้าไม่อยากมีปัญหาก็อยู่เงียบไป
แต่คุณเฟอร์คะ
พี่ส้มคะ พอเถอะค่ะ ฉันไม่อยากมีเรื่อง รีบขอโทษลูกค้าเขาค่ะ
แต่คุณเฟอร์คะสองคนนี้เขาเป็นหัวขโมยจริงๆนะคะ ฉันเห็นเต็มสองตาเลย ฉันเอาหัวเป็นประกันได้ค่ะ
พี่ส้มคะ เลิกพูดเรื่องนี้เถอะค่ะ นี่คือคำสั่ง พี่มีอะไรอ่ะ พี่ก็ไปทำเถอะค่ะ ไม่อย่างนั้นอ่ะ พี่จะโดนไล่ออก
เอาป้าเขาบอกให้ไปก็รีบไปดิจะมายืนบื้ออยู่ตรงนี้ทำไมฮะ
ค่ะ
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะคราวหน้าคราวหลังก็ช่วยอบรมพนักงานให้ดีๆนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่ไงคะหลักฐาน อันเนี้ยเป็น QR code ของทางร้าน ส่วนอันเนี้ยเป็น QR code ของคุณที่สลับไว้
จริงด้วย
ไม่จริง นางแม่บ้านมันโกหกอ่ะ
คุณสองคนนี่จริงๆเลยนะ มาถึงขนาดนี้แล้วอะยังไม่ยอมรับความผิดอีก คุณเฟอร์คะ ให้ฉันโทรแจ้งตำรวจให้นะคะ
หยุดนะจะโทรนะเอามานี่
ปล่อยนะ ฉันบอกให้คุณปล่อยไง
พี่ส้มคะ ไม่ต้องโทรแจ้งตำรวจเหรอคะรปภ รปภรปภ
รปภอำมหิตขมิบศรีรายงานตัวครับ
รปภ ช่วยเอาตัวสองผัวเมียเนี่ยไปที่สถานีตำรวจหน่อยข้อหาแอบสลับ QR code ของร้านเป็นของตัวเอง
เชิญครับ
ปล่อยนะเว้ย ฉันจะบอกพ่อฉันให้มาจัดการพวกแกทุกคนเลย พ่อฉันเป็นเจ้าของที่นี่นะเว้ย
ฉันต่างหากล่ะ ที่เป็นเจ้าของโครงการที่นี่ งั้นฉันขอเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะคะ ข้อหาแอบอ้างเป็นลูกเจ้าของโครงการที่นี่รปภ.เอาตัวไปได้ละ
เชิญครับตามโอเยสมาเลยมาเลย
รู้จักฉันน้อยไปซะละ